รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าอบรมหลักสูตรการควบคุมการเชื่อมชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยหุ่นยนต์ฟรี สามสิบ ชั่วโมง คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าศึกษาอบรมหลักสูตรการควบคุมการเชื่อมชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยหุ่นยนต์ภายใต้โครงการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ Smart City โดยวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจักษ์อ่างบุญตาการอบรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้รับการฝึกมีความรู้และทักษะตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพการควบคุมการเชื่อมชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยหุ่นยนต์โดยพลังการอบรมผู้เข้าร่วมจะสามารถอธิบายหลักการพื้นฐานที่สำคัญของหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมการผลิตได้สามารถเขียนโปรแกรมแก้ไขโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์เบื้องต้นสามารถใช้งานหุ่นยนต์ในการเชื่อมได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนำความรู้และทักษะไปพัฒนางานที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติผู้เข้ารับการอบรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์มีความรู้เบื้องต้นหรือมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องหรือประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องเป็นผู้มีสภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีความประพฤติดีสามารถเข้ารับการฝึกได้ตลอดทั้งหลักสูตร อบรมฟรีตลอดหลักสูตร สามสิบ ชั่วโมงจำกัดจำนวน ยี่สิบ คนเท่านั้นเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มฝึกอบรมระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลองหก จังหวัดปทุมธานี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก สาม หก เก้า เก้า ศูนย์ และ Facebook Engineering อาร์ เอ็ม ยู ที ที